สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับ DNA TV กับ Honkai Impact 3อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มกาชาของตัวละครใหม่ของพาลูเฟียนะฮะ หรือน้องเหมียวเรานั่นเองฮะ นี่จะเปิดตัวละครให้ดูฮะ
喧嘩とか、ケビンの旦那たちに言ってよ。私よりずっと強いもん。
ซึ่งก็เข้ามาในเป็นตัวละครระดับ A เนาะซึ่งมี6วัน ก็เอาง่ายก็คือผมมันเข้ามานานแล้วแหละ มันอัปเดตถ้าจะไม่ผิดมันอัปเดตวันพฤหัสไม่วันพุธไม่เมื่อวานก็วันพฤหัสเนี่ยแหละที่มันอัปเดตของใครมา ก็ประมาณ 30 วันอย่างต่ำนะ ของน้องพาลูเซีย ก็คือ ถ้าผมอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เราจะไปสุ่มกันเลย
パケパパケパ喧嘩と。
นี่ขโมยบอลจากลิต้า
今日は天気がよろしいですね。外出されますか？
ไปสุ่มสักหน่อยแล้วกัน กดผิด นี่ฟอร์เรนโรสแมรี่นะฮะ เมื่อกี้ผมมีแล้วไง โอเคกดไปเลยแค่1,200 สุ่มมา นี่ไง เรียบร้อยได้ตัวละ สุ่มยังไงก็ได้ A เนาะทีนี้ อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เอ๊ะมันจะพอขึ้นระดับ S ไหมนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยว อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ้าว ไปซะละ เดี๋ยวจะดูจะขึ้น S ได้ไหม เดี๋ยวกี่ชิ้นส่วน เหลืออีก30ชิ้นส่วน มันจะได้ไหมเนาะทีนี้ มาสุ่มกันเลย ข้ามไปแล้วแล้วกันเนาะ ลืม อ่ะ ขึ้น S ไปเลย
戦闘は本当に苦手。最弱の英傑は
โอ้สแตทพื้นฐานก็ถือว่าดีอยู่นะ
嘘じゃないから。
ไหนขอดูซิ เอาจัดไปสิ ได้แค่นี้เองเหรอ โอเค เดี๋ยวไปดูดีไซน์ตัวละครสักหน่อย โอ้ มันก็จัดว่าสวยนะ ตัวละครมัน ดูสิ ตัวละครก็สวยอยู่นะ มีแมวด้วยข้างหลังอะ แมวเกาะเสื้อ สวยสวยสวยดี สวยดี โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการอัปเกรดน้องพาโลเซียนะฮะ ให้สูงสุดเท่าที่ผมทำได้ในตอนนี้ฮะ ก็คือเอาสติกมาของผม เอาสติกมาที่ผมหาได้ตอนนี้กับอาวุธที่หาได้ตอนนี้ใส่ลงไปเพราะผมเป็นสายฟรีนั่นเอง โอเค แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเลือกสติกมาและก็อาวุธในตอนนี้นะ สำหรับผมที่เป็นสายฟรี ตอนนี้ก็ได้สูงสุดเพียงเท่านี้ ก็คือมีเป็นอาวุธอันเนี้ย แล้วก็สติกมาตามนี้ฮะ ผมทำได้สูงสุดก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่80 สแตทก็ประมาณนี้แหละ ผมปั้นได้แค่นี้แหละ ไม่รู้ด้วยตัวมันเก่งหรือเปล่า แต่เก็บไว้เพราะมันน่ารักดี
嬉しそうですが、晴れた日がお好きなんですね。
อือหือ มันช่างหอบเหลือเกิน
花の育て
ไม่ต้องใส่ใจในคำพูดของผมก็ได้ ไหนดูสิ มีคำพูดได้ป่ะ
今日のことは今日中にやらないと。明日になったら。へへ。
นิสัยเหมือนแมวเป๊ะเลยอะ ไปลองเล่นกันเลย ผมดองไว้อยู่นี่ อบิส นี่ ด่านนี้แหละ คุณว่าคุณจะรอดไหม ตัวเยอะจัง
第二章。
เอ้ย เกือบ
欲しい。
แทนที่ลิต้า
ブローニャは自らの責。
เอาบูเนียไปแทนแล้วกัน เราเน้นรัวนะ เราเน้นรัว ไป
ブローニャ、戦場に到着しました。
โอ้
急ぎましょう。フィールド展開。
え、援護のお出ましだよ。やっ、それ、爆弾だ。
戦場を突破します。あー、はっ、あー。
え、やめやはっせふさやは助けてはっや爆弾だシュシュシュい気をつけて、猫が降ってくるよ。さあ、カンちゃんね。
ファイヤー。フィールド展開。はっ。
え、猫のお出ましだよ。やって、カンちゃんいけいけ、カンちゃん、叩き潰せ。お祝いしよう、カンちゃん。週末は好きなだけいっぱい寝られる。そう思うよね。
โอเคฮะ จากที่ได้ลองเล่นมาเมื่อกี้นะครับ ผมได้คิดในมุมมองของผมนะ ก็คือตัวมันอะไม่รู้หรอกนะว่าผมเนี่ยยังเล่นมันไม่เป็นหรือเปล่า เพราะผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้ตาแรก ผมยังเล่นมันไม่คล่องเท่าไหร่ อาจจะรีด damage ออกมาไม่สุด เดี๋ยวต้องหาวิธีแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องหาวิธี อีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดนะ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่าตัวมันอะรู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับลิต้าร่างไอ้เนี่ย ร่างแห่งดวงดาวอะ คือถ้าเกิดมันเน้นตีธรรมดา แล้วถ้าเกิดมันโดนขัดการโจมตีธรรมดา คือมันเป็นตัวที่อ่อนมากอะ ก็คือมันไม่เหมาะกับตัวที่มีซีซีหนาๆ แบบอย่างเช่นแบบโดน stun บ่อยๆอย่างเงี้ย มอนที่มีความสามารถ stun บ่อยๆอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยจะแพ้ทางอย่างมากเลย ในมุมมองผมนะว่ามันจุดอ่อนมันคือตรงเนี้ย โอเค ส่วนผมคิดว่าโหด มันโหดไหมอะแล้ว ผมก็คิดว่ามันก็เก่งพอสมควร มันก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นอะ มันก็เก่งอะ แต่มันก็ไม่พูดอะ คือถ้าเกิดดูในคลิปเมื่อกี้ จะเห็นได้เลยว่าตอนตีกับไอ้จิ้งจอกอะ เห็นได้ชัดเลยว่าตัวเนี้ย damage ไม่ค่อยแรงแม้พอเปลี่ยนเป็นบูเนียที่เป็นร่างผู้ใหญ่อะ แม่งแรงเป็นเท่าตัวเลย คือตัวนั้นอะผมอัพยอมรับเลยว่าผมอัพสุดมาก อัพสุดที่สุดเท่าที่ผมทำได้ ก็คือตัวเนี้ยมันยังอัพไม่สุดไง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ นความแตกต่างแหละ แต่ถามว่ามันแตกต่างขนาดไหม มันก็ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นอะ ก็แล้วแต่คนพิจารณาว่าจะเอาหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าเก็บไว้ดีที่สุด เพราะนานๆทีมีตัวน่ารักอย่างนี้มา ถ้าเราปั้นจนสุดอาจจะเก่งก็ได้ ใครจะไปรู้ ในอันนี้คือในมุมมองผมนะ ส่วนคนอื่นผมไม่รู้นะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่ง Honkai ขนาดนั้นแหละแค่นั้นแหละ โอเคครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง DNA TV ด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาทำคลิปใหม่อย่างแน่นอนนะ บาย แล้วเจอกัน บาย
うわー、最終警告。もう猫じゃらしでからかわないで。今日はポカポカしてる。思わず寝てしまいそう。